มาดูการทำหูกระเป๋าลูกปัดนะคะ เราจะทำหูกระเป๋าลูกปัดทรงนี้ ทรงที่ถือแบบนี้นะคะ เริ่มก่อนเราก็จะทำในส่วนของกระเป๋าไว้ก่อน ตัวกระเป๋า ลักษณะแบบนี้ เหมือนคล้ายๆกับ ถุงอะค่ะ ก็จะเป็นทรงนี้ แล้วเราก็จะมาเริ่มทำสีที่แตกต่าง เราจะทำสีเดียวกันก็ได้ หรือจะเล่นสีก็ได้ อันนี้เราทำแบบเล่นสีชมพูอ่อนและชมพูเข้ม การทำเราก็จะทำลักษณะว่าไล่ตามขอบกระเป๋าที่เราเว้นไว้ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาประกบด้านบน เพื่อให้เป็นทรงนี้ เป็นทรงแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มทำตรงจุดไหนก็ได้ เริ่มทำตรงจุดนี้ก่อนก็ได้ หรือเราจะเริ่มทำจุดนี้ก่อนก็ได้ เรามาเปลี่ยนสีกัน เรามาร้อยสีชมพูเข้มตรงจุดนี้ ร้อยไปทั้งหมด3เม็ดนะคะ 3 เม็ดแล้ว มันก็จะอยู่ลักษณะฝั่งนี้ เห็นไหมคะ อยู่ลักษณะฝั่งนี้ แล้วย้อนกลับไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วดึงกลับมา ก็จะได้แบบนี้